สวัสดีครับผมสมชายธรรมใจครับ รักผึ้งรักท่าปลา ก็วันนี้นะครับผมอยู่กับ กล่องผึ้งโพรงป่าอีกกล่องหนึ่งนะครับ กล่องนี้ วางอยู่บนจอมปลวกครับ นะครับ เป็นกล่องที่ ผมใช้ไม้ ที่นี่เรียกว่าไม้ค้ำนะครับ มาทำเป็นกล่องตั้งแต่ปี 666นะครับ ประมาณ น่าจะ65นะครับ65ปลายปีครับ แล้วก็เอามาตั้งในปี66นะครับ กล่องนี้เนี่ย ปีที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าจะไม่เข้านะครับ แต่พอนานไปก็เข้าตามปกติ แล้วก็ผึ้งค่อนข้างจะคึกคักมากนะครับคึกคักเห็นไหมฮะบินเข้าออกนะครับ คลิปก่อนๆนะครับผมก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องทั่วไปนะครับ วันนี้เนี่ยอยากจะเอาประสบการณ์นะครับที่ ผมได้ถอดบทเรียน มาเกี่ยวกับ การคิดที่จะล่อเลี้ยงผึ้งโพรงป่า นะครับ ว่า มีหลักคิดนะครับ หรือว่ามีวิธีการ จะตัดสินใจจะลงมือยังไงครับ ผมถอดบทเรียนของผมไว้ เป็น หลักดังนี้นะครับ คือการที่เราจะล่อเลี้ยงผึ้งโพรงป่านะครับ เราจะต้อง คิดหลักนะฮะ4ต้อง 3เตรียม วันนี้ จะเอา ต้องที่1ครับ ต้องที่1ผมว่ามีความจำเป็นมาก เพราะว่า ถ้าหากว่าเรา มองเพียงอย่างเดียวครับว่า ผึ้งโพรงป่า เป็น สัตว์ที่เราจะล่อเลี้ยงโดย ไม่ต้องลงทุนสูง นะครับ คิดว่าผึ้งมีอยู่ทั่วไปอย่างเดียวก็คงไม่ได้ นะครับ ดังนั้นเนี่ย การจะเลี้ยงผึ้งโพรงป่าให้ ประสบความสำเร็จ นะครับ แล้วก็ มีความสุข กับการล่อเลี้ยงนะครับ ก็คือ ต้องศึกษาหาความรู้ นะครับ เกี่ยวกับ ผึ้งโพรงป่าหรือผึ้งให้เข้าใจครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจ วิถีชีวิตวงจรชีวิตของเขานะครับ อาจ จะทำให้เราหลงทาง นะครับ อาจจะทำให้เราวางแผนผิดพลาด เรามองแต่เรื่องของ ผลกำไร มองแต่เรื่องของรายได้ มองแต่เรื่องของการอนุรักษ์ นะครับ โดยไม่ได้ไปศึกษาวงจรชีวิตของเขา โดยไม่ได้ไปศึกษาบริบทชีวิตของเขา ผมว่าลำบาก นะครับ เราจะลำบาก นะครับ ดังนั้นเนี่ย ต้องแรกที่ผมบอกว่าต้องศึกษาหาความรู้ เกี่ยวกับผึ้งให้เข้าใจ อันนี้ ในเบื้องต้นนะครับ เราจะต้อง รู้ก่อนครับ ว่าผึ้งในประเทศไทยเนี่ย นะฮะที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับมี4 บวก 1 ชนิด ทำไมต้อง4 บวก 1ครับ อย่างที่1ครับ ผึ้งจิ๋ว ชันโรง โอ้ตัวนี้กำลังดังเลยครับผึ้งจิ๋วชันโรง นะครับเป็นผึ้งที่ รู้สึกว่าจะตื่นเต้นฮือฮามากครับช่วงนี้นะครับเป็นผึ้งที่ไม่มีเหล็กในตัวเล็ก นะครับบ้านผมที่ท่าปลาเรียกว่า แมงขี้ตางี แมงขี้ตางี นะครับผมก็จะเห็น พ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับไปเอา รังของเขานะครับที่เขาทำตาม เสาตามใต้ถุนบ้านนะครับที่ดำๆนะครับ เอามาแปะมา ยานะครับ ของเครื่องใช้ต่างๆที่อาจ จะใช้งานตอนนั้น นะครับตอนหลังมาในปัจจุบันนะครับก็เห็นว่ามีน้ำผึ้ง นะครับที่ราคาสูงมากแล้วก็กำลังเป็นที่สนใจ นะครับในทางการตลาดในยุคปัจจุบัน นะครับ ต่อไปผึ้งชนิดที่2ครับ คือ ผึ้งมิ้ม นะครับบ้านผม เรียกสั้นๆว่ามิ้ม นะครับมิ้มเฉยๆเนี่ยนะครับสำหรับมิ้มนะครับถ้าใครผ่านชีวิต ในวัยเด็ก นะครับตอนที่อยู่บ้านนอก นะครับก็คงจะ รู้จัก เนื่องจากมิ้มนะครับเป็น สัตว์นะครับที่ทำรังอยู่ทั่วๆไปครับแล้วก็ท้าทายเด็กๆอย่างเรานะครับในการที่จะไปเอามิ้มไปตีมิ้ม นะครับแล้วก็มิ้มนะครับถึงแม้จะมีเหล็กในนะครับแต่ก็ ไม่ดุ นะครับไม่ดุเท่าที่ควร นะครับแต่ก็ยังมีต่อยนะฮะมีต่อยนะครับลักษณะของมิ้มก็จะเป็นผึ้ง รังเดี่ยวผึ้งมิ้มนะฮะรังเดี่ยวมีน้ำหวานอยู่ตรงติดกับตรง คอนของเขาตรงจุดที่เขาไปทำรัง นะครับน้ำหวานก็ได้ไม่เยอะครับ ถ้ารังขนาดใหญ่ก็ไม่ใหญ่มากนะครับอาจจะสัก ไม่เกิน10 นิ้วประมาณนั้นนะครับถ้าใหญ่กว่านั้นก็ แสดงว่าที่นั่นอุดมสมบูรณ์นะครับอันนี้คือผึ้งมิ้มนะครับ ถัดมาครับ ผึ้งโพรงป่านี่เลย นี่เห็นไหม นี่ อันนี้ผึ้งโพรงป่าครับ ที่ท่าปลาของผมเรียกว่าผึ้งกวง นะครับกวงก็หมายถึงโพรง นะครับผึ้งชนิดนี้ก็เป็นผึ้งที่สามารถที่จะล่อเลี้ยงได้ นะครับ ก็ ผึ้งโพรงป่าครับเป็นผึ้งที่จะทำรังอยู่ตามซอกตามมุมตามช่องนะครับตามโพรงไม้ โพรงใต้ดิน นะครับที่เขาคิดว่ามันเหมาะสมกับเขา นะครับก็เป็นผึ้งที่เราสามารถที่จะล่อเอามาเลี้ยงได้นะครับเนื่องจากว่าเขามีการทำรัง นะครับเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นรวงเป็นรวงนะครับ10 ถึง 12 รวงถ้าเจอ นางพญาเก่งๆนางพญาที่ขยันนะครับ แล้วก็ผึ้งถัดไปครับ โอ้อันนี้น่ากลัวมากครับผึ้งหลวง นะครับเราก็จะได้ข่าวประจำครับผึ้งหลวงนะครับต่อยคนนั้นคนนี้บางคนถึงแก่ชีวิต นะครับอันนี้ คือผึ้งหลวงที่ทำรังอยู่บนที่สูงครับ นะครับผึ้งชนิดนี้ก็ ยังไม่มีการล่อเลี้ยงครับแต่ถ้าหากว่าดูใน YouTube จะเห็นว่ามีการเลี้ยงเหมือนกันแต่ว่าเป็นการเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับโดย เอาต้นไม้ที่เขาชอบ นะครับไปปลูกไว้ นะครับที่ผมตามดูนะครับก็ให้ผึ้งมาทำรังนะครับแล้วจากนั้นก็เก็บ ผลผลิต แล้วชนิดที่บวก1ครับหรือชนิดที่5คือผึ้งเกษตรหรือผึ้งพันธุ์ครับ พี่น้องท่านไหนที่เดินทาง ไปตามต่างจังหวัดโดยเฉพาะขึ้นไปทางเหนือ นะครับเขาปลูกลำไยปลูกอะไรกันมาก นะครับเราก็จะเห็นกล่อง นะครับสีขาวๆนะครับหรือสีครีม นะครับ วางไว้ ตามใต้ร่มไม้ครับวางทีหนึ่ง10 20 30 40 50นะครับอันนั้นคือผึ้งเกษตรหรือผึ้งพันธุ์ครับ เป็นผึ้งที่ นำเข้ามาจากต่างประเทศ นะครับมี ยกกล่องยก ลังมาเลยนะฮะ ผึ้งชนิดนี้เป็นผึ้งที่เขาบอกว่าไม่ดุ นะครับไม่ดุ แต่ก็ จะต้องย้ายที่ให้เขาไปเก็บน้ำหวานถ้าช่วงไหนที่ไม่มีดอกไม้ก็สามารถที่จะเอา วัสดุทดแทนนะครับบางคนเขาบอกใช้แบะแซใช้น้ำตาลอะไรประมาณนี้นะครับให้เขากิน นะครับก็เป็นผึ้งที่จะค่อนข้างจะ เปราะบาง นะครับเกี่ยวกับโรคภัยต่างๆเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม นะครับแต่สำหรับผึ้งโพรงป่าที่ เราสนใจกันอยู่อันนี้เป็นผึ้งพื้นถิ่นครับผึ้งท้องถิ่น นะครับอันนี้มีอยู่ทั่วไปครับ นะครับก็มาติดตาม นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะเจาะเข้าไปข้างในครับว่า ในกล่องนี้เนี่ย มีผึ้งชนิดไหนชนิดใดอยู่บ้างเห็นไหมฮะแค่ข้อแรก แค่ต้องแรกครับต้องศึกษาหาความรู้ นะครับเกี่ยวกับผึ้งให้เข้าใจก็โอ้โหยาวแล้วฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับคนเลี้ยงผึ้งผึ้งเลี้ยงคนคนและผึ้งรักโลกสวัสดีครับ